คลังดีแห่งใจ คนดีย่อมเอาของดีออกจากคลังดีแห่งใจของตน
วันนี้ขอเด็กๆทายสิว่านี่เป็นรากของต้นอะไรคะ
รากมันอยู่ในดิน และเหมือนกันหมดเลย หนูก็ตอบไม่ได้สิคะ โอ้โห เฉพาะชาวไร่ชาวสวนเก่งๆเท่านั้นครับที่ตอบได้
แล้วนี่ล่ะ ผลจากต้นอะไร
ผมรู้ครับ ง่ายนิดเดียว รู้จากต้นมะม่วงครับ
เก่งมาก เอ๊ะมะละกอจะออกผลเป็นลูกมะระได้ไหม
ชื่อคล้ายกัน แต่ไม่มีทางครับ ไม่ครับ
แล้วส้มลูกนี้ล่ะ มาจากต้นพันธุ์ดีหรือพันธุ์ด้อย
โธ่ฟาร์มฟาร์มฟุฟุขนาดนี้นะ ก็ต้องพันด้อยสิครับ แบบนี้ไม่อร่อยเลย
แล้วเราจะเลือกกินผลไม้รสจืดจากต้นที่ตองต่อยไหมคะ
ต้องต่อยแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าซอมซ่อไม่สมบูรณ์จ้ะ
เราอยากกินผลไม้อร่อยครับ ไม่อยากกินต้นที่ตองต่อย
ที่คุยมาตั้งเยอะ รู้ไหม พระเยซูเคยตรัสว่า
ด้วยว่าต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลว หรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดี เพราะว่าจะรู้จักต้นไม้ทุกต้นได้ก็เพราะผลของมัน เพราะว่าเขาย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้มีหนาม หรือย่อมไม่เก็บผลองุ่นจากต้นระกำ คล้ายๆที่เราคุยกันเลย พระเยซูทรงพูดถึงต้นไม้ ผลไม้ แต่ทรงหมายความถึงคน เราจะรู้จักต้นไม้ได้จากผลของมัน เราจะรู้จักคนได้ก็จากการกระทำและคำพูดของเขา คลังแห่งใจไม่ว่าจะดีหรือชั่ว คือสิ่งที่เราสะสมไว้ในความคิดจิตใจ จากสิ่งที่เราเจอมาทุกๆวันตั้งแต่เด็ก แต่พระเยซูยังสอนต่อไปอีกว่า คนดีย่อมเอาของดีออกจากคลังดีแห่งใจของตน และคนชั่วก็ย่อมเอาของชั่วจากคลังชั่วแห่งใจของตน ด้วยใจเต็มด้วยอะไร ปากก็พูดออกมาอย่างนั้น ดูอย่างน้องเอคนนี้ เด็กๆไปทัศนศึกษาด้วยกัน แต่มีเพื่อนบางคนไม่ได้เอาน้ำกับอาหารติดตัวมาด้วย พอน้องเอรู้เข้าก็รีบแบ่งอาหารและน้ำที่เธอมีให้เพื่อน น้องเอเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆว่าต้องเป็นคนมีน้ำใจ ใน prakham สอนให้ต้อนรับคนอื่นและเป็นแสงสว่าง แบ่งปันให้เพื่อน ของหมดได้แต่ก็มีใหม่ได้ด้วย ดูน้องเป๋าคนนี้สิ ไม่มีใครชอบเลย ไม่มีใครอยากคบ ในใจของเป๋ามีแต่สิ่งร้ายๆสะสมไว้ กลับไปดูตอนเด็กๆก็พบว่า เป๋าเห็นญาติผู้ใหญ่ชอบดูถูกคนอื่นเสมอ เป๋าจึงสะสมความคิดที่ดูถูกคนอื่นไว้มาตั้งแต่เด็ก เรามาดูกันสิคะว่า คนที่สะสมของดี หรือของชั่วไว้ในใจ จะทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไร ข้อ 1 เคนคุยโวว่าตัวเองเล่นเกมคอมพิวเตอร์เก่ง คิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่าตัวเองอีกแล้ว ใจของเคนไม่มีอะไรนอกจากเกม เขาจึงพูดแต่เรื่องนี้เท่านั้น ใช่หรือไม่ ข้อ 2 น้องแตนขี้บ่นบ่นทุกเรื่อง ชอบพูดคำว่าเบื่อ เบื่อ ตลอดเวลา เอ น้องแตนคิดอะไรนะจึงเป็นคนอย่างนี้ เราอยากอยู่ใกล้น้องแตนไหม เพราะอะไร ข้อ 3 แม่ค้าคนนี้ชอบด่าว่าลูกค้าโดยไม่เกรงใจ เมื่อลูกค้าขอเลือกส้มลูกดีๆ ใจของเธอเต็มด้วยความไม่พอใจหรือน้ำใจ ข้อ 4 เต้ ดู TikTok ตั้งแต่เช้า สะสมอะไรอะไรไว้เต็มสมอง เวลาไปห้องเรียนก็ยังอยากจะดูเรื่องเดิมซ้ำๆ ฝันถึงอยากจะดู ดูเท่านั้น ไม่อยากทำอะไรเลย เมื่อคุยกับเต้ เขาจะพูดถึงอะไร และอยากจะคุยกับเขาไหม
ครูครับ แสดงว่าทุกวันเราดูอะไรทำอะไร อ่านอะไร เราก็สะสมสิ่งนั้นอยู่ในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วทุกคนสะสมอะไรกันบ้างนะ เรามาอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์
ขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติสูงสุดเหนือโลกและสรรพสิ่ง เกิดมาก็สะสมคำคมและความจริง โตมาก็พึ่งพิงสิ่งดีที่เก็บไว้ ทูลขอพระเป็นเจ้านำเราเลือกให้ได้ จดจำคำดีไว้ในใจในความคิด ให้ฝึกใช้ prakham เพื่อนำทางชีวิต ฝึกกายวิญญาณจิตใกล้ชิดพระเยซู วันนี้เพราะพระองค์ทรงรักและเอ็นดู จึงขอทูลเชิดชูองค์ผู้เป็นความจริง
ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ฝึกชีวิต รู้อะไรไหม prakham ของพระเจ้าชำระใจเราได้ นี่ไง พระเยซูตรัสว่า ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว ด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน เราจึงอ่าน prakham ฟัง จำ prakham ของพระเจ้าเสมอๆค่ะ เพื่อใจของเราจะสะอาด มีคำดีๆสะสมอยู่เต็มเลย เป็นคนที่รวยคำดีๆของพระเจ้า และเราจะพูดจะทำสิ่งดีจากหัวใจของเรา เป็นพระพรกับเพื่อนๆ และคนในครอบครัว
ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป ไม่ใช่เพียงอาหารที่ทำให้เติบใหญ่ ไม่ใช่เพียงอากาศ ที่เติมลมหายใจ ไม่ใช่เพียงน้ำที่หล่อเลี้ยงเรา แต่เป็นทุกคำจากพระโอษฐ์พระเจ้า ฉันจะฟัง prakham จำไว้ในใจ ฉันจะคิด prakham ทำตามตลอดไป